ที่ฉันมาเข้าถ้ำเพื่อจะหาของ นี่มันโลงศพใครเนี่ย ชึบ เข้าไปดีกว่า ทุบ ทุบไม่ออกเลย ว่าต้องงัด ปุ้ง ปุ้ง กันนะเรามาขยับ งัด โอเค งัดออกแล้ว เยี่ย ร่างแช่แข็งแล้วมันขยับได้ไง แต่ว่า แต่ยังดีนะที่ฉัน สักลาย สักยันต์อมตะมา มันฟรีดไปแล้ว แค่คือวิญญาณปกป้องโลงนี้ เจอวิญญาณนั้นก็เจอค้อนศักดิ์สิทธิ์นี่ไป มันค้อนศักดิ์สิทธิ์อะไรนี่ แต่มันใช้ไม่ได้ผล เป็นไปไม่ได้ โอ้ดี ก็มาสู้กับตัวต่อตัวเลยฟาว่าดูโด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชึบ อีดาได้เดินต่อแล้ว ทำไมเท้าฉันไม่ขยับ แล้วทำไมเสียงฉันเปลี่ยนเป็นแบบนี้ คิดว่ามันหายแล้ว มันอะไรอะ พลังอะไรกัน ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ข้าสามารถลบสสารได้ ทำให้เป็นนายของข้าเนี่ย ผม คลานออกมา บีบคอเจ้าได้ยังไงล่ะ นี่ นั่นคือพลังของฉันยังไงล่ะ ก็ แล้วก็เอาไปกิน เร็ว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  นี่พลังควบคุมสิ่งของแล้วก็หา ซะ ตัวนี้รีบใช้พลังกราวิตี้ของฉันทุบ เดี๋ยวสหายอีกคนของข้าจะตื่นขึ้นมาซะ ได้ครับ ตอนนี้ คนของเราเนี่ยที่ไปสำรวจถ้ำแล้วเจอโลงศพ เขาโดนคนในโลงศพฆ่าตายแล้ว เป็นไปไม่ได้ เพราะคนในโลงศพไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ แต่คนที่เหลือรอดมาบอกว่ามันเป็นแวมไพร์ที่ นอนแช่แข็งอยู่ จริงเหรอ งั้นส่งเบนิสไซ ของเราไป ได้เลยครับท่าน ได้เลยครับท่าน ตอนนี้เราได้เอา ลูกสาวของเราได้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ยิง ถ้ามาดูใกล้นี้เราสามารถใช้มิสไซล์อันนี้ ระเบิดมันได้ มัน พวกนั้น ส่งมิสไซล์หาเรา ได้ประโยชน์ ผมดูข้อมูลแล้วมัน ไม่เป็นไรเลยครับ อันนี้เราต้องสร้างกำแพงเพราะมันอยู่ใกล้เรามาก ตอนที่เราสร้างกำแพงเรียบร้อยครับท่าน ส่งมิสไซล์ลูกสุดท้ายลงไป ปิ้ว ส่งมิสไซล์มันไปแล้ว เราจะใช้อาวุธนี้ เป็นเกินพวกมัน ท่านครับ ท่านครับตอนนี้ผมติดกับไปหน้าบ้านไม่ใช่หน้ากำแพงมันใกล้เข้ามาแล้วครับท่าน อัปเกรดกำแพงให้มันกลายเป็นเหล็กซะ ตอนนี้ผมอัปเกรดกำแพงให้มันกลายเป็นเหล็กแล้ว ทุบทุบทุบ ทุบ อันนี้มันมีทางเดียวที่เราจะขึ้นไปได้ทำลายกำแพงทั้งหมด ตอนนี้มันกำลังจะทำลายกำแพงทั้งหมด ที่มันทำลายมันได้แล้ว ก็ไม่ ได้เลยครับท่าน ตอนนี้ผมอัปเกรดกำแพงเรียบร้อยครับท่าน ติดมือนะ เราจะทุบติดนี้ก็ทุบไม่ได้เพราะกำแพงเราหนา10 ชั้น ไม่รู้ถึง10หรือเกิน ด้วย งั้นกำแพงชั้นหนึ่งได้ไปแล้ว เราทำลายต่อ เหลือแค่หนึ่งชั้น ตอนนี้เราต้องซ่อมใหม่ กำแพงมันใหม่เรา คนเราไม่เบียดนั้นเราก็เฮ้ยมันขึ้นมาได้แล้ว ปุ้ง ตายซะ ตัวเขียว มันทำลาย ทำลายที่นี่ ตอนนี้ท่าน จัดการพวกมันไปแล้วหรือยัง ข้าได้จัดการพวกมันไปแล้ว ก็ที่ไปกินมิดไฟ มีคนส่งมิสไซล์มาอีกแล้ว เอาไปกิน กูไม่ได้ฆ่าโดนล็อก คุณ หายฆ่าโดนล็อกแล้ว การมันจู่โจมพวกเราเนี่ย เพื่อ ร่างสู้เวลาไป นี่คือรถ ที่ปล่อยแสง UV ได้ พวกมันรู้จุดอ่อนของเราได้ไง มันเป็นไม่ได้ เออฆ่ากันเป็นผุยผงเหลือแค่สแตนค่ะสแตน ช่วยจัดการไปด้วยได้ครับท่าน เออ ตาย ตอนนี้ รถได้ว้าไปแล้ว ผมฉันมาอยู่ในโลกนี้ได้ไง ตั้นมันคือสตอมไฮ นี่ฮะตายซะ ตายซะ เดี๋ยวตอนนี้ใช้สเตนสตาร์ทที่ทำกับฉัน เออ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  เออ เออ
What are you? An idiot sandwich.
เออเออ เออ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  เดี๋ยวตอนซะ เออ ฉันสามารถจัดการนายได้แล้ว เออ ฉันสิงอยู่ในบิฟนายนะเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วก็ โมชั่นเนี่ยบัตร เออ คนเออเป็นอยู่ เดี๋ยวฉัน ฉันโดนไฟ เออ นี่ ฉันควรเลยที่ ฉันสวยนายเพราะเป็นนายเนี่ย ฉันทำลาย ฐานทัพของฉัน ก็ต้องเจออีกโลกอีกจักรวาลหนึ่ง เนี่ย ผ่านไป 4 ชั่วโมง ก็ยังสู้กันแบบนี้ เป็นสงครามที่ไม่มีวันจุดจบ ก็ต้องสู้กันในโลกนี้ต่อไป จนกว่าจะครบ 4 EP เออฉันติดไฟ เพราะ นายทำลายฐานทัพของฉันยังไงน่ะ ฉันโดนเผา เอานี่ไปกิน เอือ เอือ แล้วก็เนี่ยเอาชุดสปริงล็อกเอาไป อือ เลยดีกว่า <laughs> เห็นฟ้าไปสร้างฐานตัวเองกัน